ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ เจ็ดสิบแปด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระบรมศาสดาได้ทราบเหตุดังกล่าวนี้แล้วพระองค์ตรัสกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะว่า หากพวกเธอยังมีความเมตตากรุณาในหมู่ภิกษุใหม่เหล่านั้นพวกเธอจงรีบไปนำพวกเขากลับมา ภิกษุเหล่านั้นกำลังจะพบกับความพินาศย่อยยับ เมื่อได้ฟังดังนั้นพระอักษาวกทั้งสองทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแล้วรีบพากันเดินทางไปยังคยาศีสะด้วยเหตุนี้เองพระเทวทัตจึงเข้าใจไปว่าพระอักษาวกทั้งสองตามตนมาเป็นเพราะชอบใจพอใจในธรรมของตนเองจึงนิมนต์ให้นั่งลง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระเทวทัตกำลังแสดงธรรมิกถาแก่เหล่าภิกษุสาวกทั้งหลาย เมื่อแนะนำพร่ำสอนภิกษุเหล่านั้นทั้งหลายเสร็จแล้ว ได้เชื้อเชิญพระสารีบุตรว่าท่านสารีบุตรบัดนี้ภิกษุสงฆ์ได้ปราศจากถีนมิทธะหรือความหดหู่และเสื่องซึม ความง่วงเหงาซึมเศร้าแล้ว ขอท่านจงแสดงธรรมต่อจากเราเถิดเรารู้สึกเมื่อยหลังอยากจะเอนกายพักผ่อนด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางและการแสดงธรรมเทศนาเมื่อกล่าวจบแล้วพระเทวทัตก็หมดสติสัมปชัญญะผล็อยหลับไปในครู่เดียวนั้นเอง จากนั้นพระสารีบุตรได้กล่าวสอน แก่ภิกษุใหม่เหล่านั้นด้วยธรรมึกถาอันเป็นอนุสาสนีหรือคำสั่งสอนที่เจือด้วย อาเทศนาปาฏิหาริย์หรือการรู้ภาพจิตใจของผู้เรียนหรือผู้ฟังแล้วก็สอนเขาตามภาพจิตใจนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ฝ่ายพระโมคคัลลานะกล่าวสอนด้วยธรรมิกถาอันเป็นอนุสาสนีหรือคำสั่งสอนที่เจือด้วย อิทธิปาฏิหาริย์ภิกษุสงฆ์เหล่านั้นอันพระเถระทั้งสองกล่าวสอนอยู่ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา จากนั้น พระสารีบุตร เรียกภิกษุสงฆ์เหล่านั้นมาแล้วกล่าวว่าท่านทั้งหลาย เรากำลังจะไปเฝ้าพระบรมศาสดาหากผู้ใดพึงพอใจในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้ผู้นั้นจงติดตามเรามา เมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ได้นำภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปนั้นกลับไปยังพระเวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ ในขณะที่อีกด้านหนึ่งพระโกกาลิกะซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของพระเทวทัต ได้กระทำการปลุกพระเทวทัตให้ตื่นขึ้นด้วยถ้อยคำว่าท่านเทวทัตขอท่านตื่นขึ้นมาเถิด บัดนี้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้พาภิกษุใหม่เหล่านั้นไปกันหมดแล้ว เราเคยบอกแก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าขอท่านจงอย่าวางใจในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เพราะเธอทั้งสองนี้มีความปรารถนาอันลามกรู้อำนาจแห่งความปรารถนาในความลามก เมื่อนั้นโลหิตที่ร้อนได้พุ่งออกมาจากปากของพระเทวทัตในที่นั้นนั่นเองอันหนึ่งในอรรถกถาธรรม ได้กล่าวไว้ว่าพระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ทรงปรารภบุพกรรมของพระเทวทัตตรัสชาติกอเป็นอันมาก และเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ไปประทับยังพระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถี ต่อมา พระเทวทัตอาพาธนานถึงเก้าเดือนอาการทรุดลงหนักทุกขณะ ในการ สุดท้ายได้สำนึกจึงใคร่จะไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาจึงร้องขอให้ภิกษุสาวกของตนที่ยังคงพอเหลืออยู่บ้างช่วยกันนำพาไปเข้าเฝ้า แต่ภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่า ในการก่อนท่านได้ประพฤติตนอันไม่สมควรก่อเวรกับพระผู้มีพระภาคเจ้าหนักหนายิ่งนักข้าพเจ้าทั้งหลายไม่อาจนำพาท่านไปเข้าเฝ้าได้ เมื่อได้ฟังดังนั้นพระเทวทัตกล่าวว่าท่านทั้งหลายขออย่าให้เราต้องพินาศเสียหายไปเลยแม้เราจะเคยผูกพยาบาทอาฆาตในพระองค์แต่สำหรับพระองค์หาได้มีความพยาบาทอาฆาตแก่เราแม้ประมาณเท่าปลายผมก็หาไม่ เรามีความประสงค์จะไปขอ ขมาต่อพระพุทธองค์พระเทวทัตได้ร้องขอวิงวอนแล้วอ้อนวอนอีกอยู่เป็นเวลานานที่จะให้ภิกษุผู้เป็นศิษย์ที่ยังเหลืออยู่บ้างเหล่านั้นช่วยนำตนไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า สุดท้ายสาวกเหล่านั้นจึงนำพระเทวทัตออกไปด้วยเตียงน้อยช่วยกันแบกหามกันตั้งแต่กรุงราชคฤห์จนเกือบที่จะถึงกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายที่ได้ทราบข่าวการมาของพระเทวทัต จึงได้เข้าไปกราบทูลพระบรมศาสดาพระพุทธองค์ตรัสว่าพวกเธอทั้งหลาย เทวทัตนั้นจะไม่มีโอกาสได้เห็นเราอีกแล้ว แม้เหล่าภิกษุจะได้เข้าไปกราบทูลให้ทรงทราบเป็นระยะระยะ นับแต่จะมาถึงยังที่แห่งนี้ซึ่งมีระยะทางเหลืออีกเพียงประมาณหนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตรจนร่นมากึ่งโยชน์หรือแปดกิโลเมตร จนใกล้มาเหลือหนึ่งคัพยุทธหรือสี่สิบเมตรจนใกล้ที่จะถึงสโบกขรณีแล้วพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังทรงตรัสรับสั่งเช่นเดิมว่าแม้พระเทวทัตจะมาเข้ามาถึงพระเชตวัน พระเทวทัตก็จะไม่ได้เห็นเราเป็นแน่